สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพุธที่ 21 ตุลาคมนะคะสำหรับราคาทองคำนะคะ เมื่อคืนนี้ปรับบวกได้ 5.40 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,175.70 เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ 1,177 นะคะ ราคาทองคำก็ปรับเพิ่มขึ้นได้เนื่องจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์นะคะ หลังจากที่เงินยูโรโซนเนี่ยแข็งค่าขึ้น เมื่อทางด้านธนาคารกลางยุโรปประกาศตัวเลขการปล่อยสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ในยูโรโซน เพิ่มมากขึ้นจากการผ่อนคลายเงื่อนไขในการปล่อยกู้มากเกินคาด ก็ทำให้ ECB มีความจำเป็นน้อยลงนะคะ ในการที่จะเพิ่มขนาดของมาตรการ QE ซึ่งในมาตรการ QE ตอนนี้ก็ซื้อสินทรัพย์มูลค่า 60,000 ล้านยูโรต่อเดือนอยู่แล้วนะคะ นับตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมา ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ราคาเมื่อคืนไม่หลุด 1,165 นะคะ แล้วก็มีการดิดกลับได้ MACD ก็เริ่มกลับมาเป็นบวกนะคะ RSI ก็ขึ้นมาอยู่เหนือ 50 แนวโน้มมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ แต่เราก็ยังมองว่ากรอบบนยังติดแนวต้านที่ 1,190 นะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ให้เปิดลองไว้ วันนี้ก็ให้ถือลองต่อนะคะ แล้วก็รอปิดทำกำไรที่ 1,190 แนวรับวันนี้ 1,167 แล้วก็ 1,160 แนวต้าน 1,180 แล้วก็ 1,190 นะคะ ส่วนตัวเลขเมื่อวานของสหรัฐนะคะ ยอดอนุญาตก่อสร้างเดือนกันยายนออกมาที่ 1.10 ล้านยูนิตนะคะ ก็น้อยกว่าเดือนสิงหาที่ 1.17 ล้านยูนิต ยอดบ้านเริ่มสร้างนะคะ ก็ยอดบ้านที่ก่อสร้างแล้วนะคะ ก็มีจำนวน 1.21 ล้านยูนิต มากกว่าคาดที่ 1.14 ล้านยูนิต แล้วก็มากกว่าเดือนที่แล้วที่ 1.13 ล้านยูนิตด้วยนะคะ ส่วนตัวเลขของญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นก็ขาดดุลการค้า 1.145 แสนล้านเยนนะคะ มากกว่าคาดที่ 8.44 หมื่นล้านเยน เนื่องจากการส่งออกเนี่ยเพิ่มขึ้นเพียง 0.6% ในเดือนกันยายนนะคะ ลดลงจาก 3.1% ในเดือนสิงหาคม สำหรับผู้ว่าการธนาคารกลางของสเปนก็กล่าวว่า ECB อาจจะขยายแล้วก็ปรับเปลี่ยนโครงการซื้อสินทรัพย์เพื่อเพิ่มอัตราเงินเฟ้อนะคะ แล้วก็ยังมีความคิดเห็นว่าอัตราเงินเฟ้อในขณะนี้ก็ยังต่ำกว่าเป้าหมายที่ 2% อย่างน่าวิตก แต่ว่าทาง ECB ก็จะมีการประชุมกันในวันที่จะประกาศผลการประชุมในวันที่ 22 ตุลาคมนะคะ ช่วงทุ่มครึ่งนะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้ในเวลาทุ่มครึ่งนะคะ เราก็จะรู้ว่า ECB จะดำเนินมาตรการยังไง ส่วนตลาดฮ่องกงวันนี้ปิดทำการนะคะ เนื่องในวันหยุด สำหรับดาวโจนส์เมื่อคืนปิดลดลงไป 13.43 จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบในสเมกลดลง 0.34 เหรียญ ปิดไปที่ 45.55 เบรนท์เพิ่มขึ้น 0.10 ปิดที่ 48.71 เงินบาทปิดที่ 35.41 นะคะ ส่วนเงินดอลลาร์ปิดที่ 94.91 SPDR ไม่มีการซื้อขายนะคะ สำหรับภาพเทคนิคของเบรนท์นะคะ ภาพกราฟราย 240 นาที MACD เป็นสัญญาณขาลงและ RSI ปรับตัวลดลงนะคะ เคลื่อนไหวอยู่ในระดับต่ำกว่า 50 มาสักระยะ แสดงถึงแรงซื้อที่อ่อนแอ เราให้ short นะคะ แนวต้านที่ 49.4 แล้วก็ 50.7 แนวรับที่ 48.2 แล้วก็ 47.1 ส่วนประเด็นข่าวนะคะ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็ปรับขึ้นเล็กน้อยสวนทางใน SMEX นะคะ เนื่องจากนักลงทุนจับตาการประชุมของกลุ่ม OPEC และนอก OPEC ที่จะจัดขึ้นที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียนะคะ ส่วน ภาพเทคนิคของ US ดอลลาร์นะคะ ดัชนี Dollar Index ภาพกราฟราย 240 นาที MACD ยังแสดงแนวโน้มขาขึ้นและ RSI ยังเคลื่อนไหวอยู่ในระดับเหนือ 50 แต่ MACD Histogram ที่น้อยลงเรื่อยๆ เป็นสัญญาณเตือนว่าโมเมนตัมของแรงซื้อเริ่มลดลง แล้วก็ให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ 95 แล้วก็ 95.4 แนวรับ 94.6 แล้วก็ 94.2 ส่วนภาพเทคนิคของ USD V15 ภาพกราฟราย 240 นาที แสดงสัญญาณว่าเป็นแนวโน้มลง แต่ใกล้เกิดสัญญาณซื้อแล้วนะคะ ส่วน RSI มีสัญญาณ Bullish Divergence แล้วก็แนะนำให้ long นะคะ แนวต้านที่ 35.5 แล้วก็ 35.7 แนวรับ 35.0 แล้วก็ 34.8 ส่วนเซ็ต50นะคะ เซ็ต50 เมื่อวานนี้ ยังทรงตัวเหนือเส้น Moving Average ในขณะที่ MACD ชะลอการลงและพร้อมจะปรับตัวขึ้น ส่วน RSI ทรงตัวที่ระดับกลาง จึงเป็นสัญญาณที่ดีต่อการสะสมกำลังเพื่อรอการทะยานขึ้นอีกครั้งของดัชนี แต่ควรระมัดระวังแรงขายเมื่อเข้าใกล้ระดับ 940 ถึง 950 จุด แล้วก็ให้ซื้อนะคะ แต่ถ้าหลุด 905 จุดให้ short นะคะ แนวต้านมีที่ 928 แล้วก็ 940 แนวรับมีที่ 910 แล้วก็ 905 นะคะ ส่วนประเด็นก็มีเรื่องงบแบงก์ ไตรมาส 3 ที่ทยอยออกมาก็ยัง เป็นไปตามที่คาดนะคะ ก็มีกำไรลดลงจากการตั้งสำรอง แต่ก็ช่วยให้เป็นจังหวะที่สามารถเข้าไปสะสมเพื่อเก็งกำไรได้นะคะ ในช่วงที่ดัชนีชะลอตัวพักฐาน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแนวโน้มเศรษฐกิจจีนที่ไม่ดีก็จะกระทบกับตลาดเกิดใหม่นะคะ จึงอาจจะเก็งกำไรในหุ้นที่สอดคล้องกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เห็นการฟื้นตัวของกำไรแล้ว ส่วน SET50 ซีรีส์ 55 นะคะ ทรงตัวปรับฐานแบบ sideway up แสดงถึงแรงหนุนให้ขึ้นต่อ ซึ่ง MACD และ RSI ที่เริ่มทรงตัวได้กำลังรอจังหวะปรับขึ้นอีกครั้ง เราก็ให้ long นะคะ แนวต้านมีที่ 927 แล้วก็ 930 แนวรับ 908 แล้วก็ 901 ส่วน TMB Z15 นะคะ ติดแนวต้านเส้นแนวโน้มขาลง โดยแม้ว่าราคาจะอยู่เหนือเส้น moving average ที่เริ่มปรับตัวขึ้น แต่ MACD และ RSI ก็เตือนให้ระวังการ rebound ในระยะกลาง เตือนให้ระวังการ rebound ในระยะกลางนี้ว่าจะจบลง หรืออย่างน้อยอาจอ่อนตัวพักตัวที่เส้น moving average บริเวณ 2.50 บาท เราให้ trading ในกรอบ แล้วก็ long ถ้าหากว่าผ่าน 2.70 บาท แนวต้านมีที่ 2.70 บาท แล้วก็ 2.85 บาท แนวรับมีที่ 2.60 บาท แล้วก็ 2.50 บาท True Z15 นะคะ พักตัวบนเส้น moving average ที่ 10 บาท 35 แต่ MACD และ RSI ยังไม่ชะลอการลง จึงมีแนวโน้มที่ราคาจะพักตัวต่อ โดยยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นหลังการปรับฐาน เราให้ trading ในกรอบนะคะ แล้วก็สะสม long เมื่ออ่อนตัว แนวต้านมีที่ 10 บาท 70 แล้วก็ 11 บาท แนวรับ 10 บาท 11 แนวรับ 10 บาท 15 แล้วก็ 10 บาท 10 ส่วนข่าวนะคะ ก็มีเรื่อง KBank ประกาศกำไรไตรมาส 3 11,117 ล้านบาท ลดลง 11.86 จากไตรมาสก่อน แล้วก็ลดลง 19.17 นะคะ จากปีก่อน จากการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นนะคะ โดยมีส่วนต่างกำไรสุทธิที่ 3.57% นะคะ BBL มีกำไรไตรมาส 3 จำนวน 9,057 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 12.7% จากไตรมาสก่อนนะคะ แต่ลดลง 5.4% จากปีก่อน โดยมีส่วนต่างกำไร 2.14% สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์นี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ